ครับสวัสดีนะครับวันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับน้องโอมาจัดเต็มนะครับกับชุดแต่งรอบคันนะครับมากับเจ้าตัวนี้นะครับ XL Plus นะครับเกียร์6 speed นะครับ 6 MT นะครับราคาที่โอให้นะหนึ่งเลยจะฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ ฟรีชุดแต่งหรือว่าจะดอกเบี้ย0%ก็ได้นะครับเลือกได้3แบบเลยนะครับคุณลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกโอได้นะก่อนรับชมรีวิวเต็มๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้โอหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้แต่งเต็มแนว Raptor แบบไหนนะครับโอเคครับผม ครับนี่ครับมาส่วนของช่วงแรกนะครับโอมาชิ้นแรกกันนะฮะ ครอบไฟหน้า Ranger ฮะโอ้โหหล่อๆนะครับแต่กับสีขาวนะครับ พร้อมกระจังหน้า FORD นะครับไฟสีส้มนะครับ จะเป็นดำตัดแดงนะครับอันนี้ก็คือสวยงามมากนะครับผม ในส่วนของชิ้นหน้านะครับจะเป็นแนว Raptor เลยนะครับโอจะบอกว่าอันนี้คือกึ่งๆเทียบงานฉีดเลยนะฮะสวยมากครับผม Raptor ชิดซ้ายครับนี่ครับซุ้มล้อ Raptor มาเองฮะ ส่วนนั้นในขุมกำลังของเจ้าตัวนี้นะครับก็คืออยู่เทอร์โบเดี่ยวนะครับ170แรงม้านะครับ เหลือๆครับเกียร์ 6 MT นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับฝากระโปรงก็จะมีสกู๊ปพิเศษด้วยนะครับสีดำนะครับแนว Raptor นะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าวอนมานะครับจัดให้แน่นอนครับ เดี๋ยวมาโฟกัสในส่วนของเจ้าพระเอกของคันนี้นะครับก็คือในส่วนของล้อนะครับเดี๋ยวมาดูล้อกันนะครับผม ครับนี่ครับพระเอกของเรานะครับเป็นล้อนะครับ ล้อ BF Goodrich นะครับขอบเดิมเป็นขอบ16นะครับอันนี้ลูกค้าจัดหนักๆเต็มๆเลยนะครับอยากได้เต็มๆนะครับแน่นๆนะ ขนาด 275/55 R20 นะครับ ยางใหม่เอี่ยมครับคุณลูกค้า โอ้โหหล่อๆเลยแค่สเปคยางก็หนักหน่วงแล้วฮะอยากได้ราคาพิเศษพิเศษบอกได้ครับโอดูราคาทุนพิเศษให้นะครับ จะเป็นล้อของแม็กไลน์ของยี่ห้อแวมไพร์นะครับก็คือ ชื่อนี้การันตีครับดีแน่นอนฮะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว โอเค นี่นะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับตัวนี้ จะมีตัวครอบด้วยนะครับเบ้ามือจับกับข้อมือจับของอักษร Ranger นะครับ ในยางของด้านท้ายก็สเปคเดียวกันนะครับผม เกรดเดียวกันครับสเปคเดียวกันเป๊ะๆนะฮะอันนี้ไม่ได้ยกนะครับคุณลูกค้าเลี้ยวไม่ติดซุ้มนะครับ ลูกค้าเน้นแบบว่าแก้มไม่สูงมากนะครับอันนี้ต้องดูดีนะปรึกษาโอได้ครับอยากได้แก้มสูงยกทรงยกสูงยกขีดนิ้วบอกได้หมดนะครับผม ครับในส่วนของ rack หลังคานะครับตัว XL Plus รุ่นนี้นะครับ เดิมๆจะไม่มี rack หลังคานะครับแต่ว่าตัวนี้จัดเต็มให้คุณลูกค้านะครับมันลูกค้า โอ offer ลูกค้าพิเศษให้นะครับสำหรับหลังคานะครับ ตัวนี้ครับ roll bar ปืนครับโอ้โหอันนี้หล่อมากครับบอกได้เลยนะครับผม ของ TWI นะครับ โอ้โหแบรนด์นี้แบรนด์ใหม่นะครับแต่คุณภาพสูงนะโอบอกได้เลย หล่อๆเลยนะครับดำตัดแดงนะครับ ในส่วนของไฟสีส้มเนี่ยเวลาเราเปิดไฟลงไฟเลี้ยวมันขึ้นให้เราด้วยนะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงด้านหลังตรง roll bar ปืนของเรานะครับอันนี้ก็คือเวลาเราเข้าเกียร์ R ถอยหลังหรือว่าขับตอนคืนจะมีไฟเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้คลิปสั้นๆให้ดูครับว่ามันสวยขนาดไหนครับ อยากได้แบบนี้บอกได้ครับโอจัดหนักให้แน่นอนนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ครอบไฟท้ายจัดให้เรียบร้อยแล้วครับ บันไดท้ายนะครับตัวบันไดท้ายของตัวนี้เดิมๆโรงงานไม่มีนะครับแต่โอ offer ลูกพิเศษให้คุณลูกค้านะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม นี่ครับบันไดท้ายนะครับ ของ King Series นะครับสังเกตไหมครับนี่ครับจะมีตัว K ด้วย เข้าเกียร์ R ไฟตัวนี้ติดนะครับเป็นไฟ LED นะสวยมากนะครับมาพร้อมกับห่วงแดงนะครับ นี่ฮะยาวๆเดี๋ยวจัดคลิปสั้นๆให้ดูเหมือน กันนะครับเป็นของ King Series นะครับหล่อๆเลยนะครับ โอเค ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับมาคำว่า FORD นะครับสีดำนะครับแต่กับสีขาวสวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าได้ตัวนี้ไปจบๆฮะแต่งแค่นี้แต่งไม่ต้องเยอะมากครับแค่นี้ก็สวยหล่อมากๆแล้วนะฮะ โอเค นี่ครับของ Ford จะมีเอกลักษณ์พิเศษนะครับจะมีตัวนี้ครับเราสามารถแกะได้นะเผื่ออนาคตอยากจะใส่ roll bar ขนาดยาวนะครับเราก็สามารถแกะตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเจาะตัวถังนะครับ อันนี้เดิมๆโรงงานเลยนะครับ liner ให้ของแท้ Ford นะครับ ซื้อที่นี่ให้แท้ของแท้ฮะ จบๆไปเลยทีเดียวครับผม เดี๋ยวมาดูตัวเกียร์ภายในบ้างเพิ่มเติมนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับตัวนี้ ครับในส่วนของภายในนะครับโอจับเบาะแคปพิเศษให้นะครับอันนี้เหล็กไม่ใช่อะไรนะครับเป็นของเดิมๆโรงงานนะ อุปกรณ์ของตกแต่งทุกอย่างนะครับของเดิมๆโรงงานโอคือลูกค้าหมดนะครับไม่ได้เก็บไปไหนเลยฮะ พิเศษนิดนึงครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ลูกค้าคอมเมนต์มานะว่าอยากได้แบบว่าแนว Raptor เลยนะฮะ ก็นี่จับไปเลยครับ scuff plate คา Ford Performance นะครับ เป็นสเปคเดียวกับ Raptor นะลูกค้าอยากได้แบบนี้โอก็จัดให้ได้เลยนะครับ พรมผ้ายางอย่างดีนะครับอันนี้คือจะเป็นเข้ารูปอย่างดีเลยนะครับ ถอดทำความสะอาดง่ายครับคุณลูกค้าดึงปุ๊บมันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่เนาะเนี่ยเราก็ดึงมาสะบงสะบัดแป๊บเดียวครับได้เลยฮะ เยี่ยมไปสุดๆเลยครับผม ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับ170แรงม้าเนาะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ถามว่าของตัวนี้ก็เอาอยู่นะถ้าคุณลูกค้าแบบว่าใช้สมรรถนะ ขับลุยๆหน่อยก็ได้ครับตอบโจทย์ครับเพราะตัวนี้เราใส่ยางแบบว่าในสกุลมาแล้วเนาะเป็นยางขอบ20ของ BF Goodrich นะครับเป็นเดียวสเปคเดียวคล้ายๆ Raptor เลยครับแต่ว่าขนาดเขาจะใหญ่กว่านะครับ แก้มยางจะ จะอันนี้หน่อยนะครับ จะแบบว่าไม่หนามากนะฮะขับในเมืองก็จะดีกว่านะครับ โอเคก็คือเป็นเกรดคุณภาพสูงนะครับนี่ครับพวงมาลัยครับ สวยงามครับ รับโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับกุญแจครับ ไขง่ายครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลย นี่ครับ นี่นะครับผมโอ้โหหน้าจอก็จะแสดงหมดนะครับ เกจน้ำมันนะครับ ไฟจะเป็นไฟ LED นะครับผม โอเคแอร์ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถหมุนขึ้นหมุนลงปรับวิทยุนะครับ หน้าจอก็มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับตัวนี้ แอร์เย็นแน่นอนฮะคนนี้โอ้โห นี่ครับมีช่องใส่ลงใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์เพิ่มเติมด้วย ครับในส่วนของเจ้าตัวนี้นะ อยากได้โปรเด็ดๆแบบไหนบอกโอนครับดูแอร์เย็นมากครับผมปิวเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้โปรเด็ดๆอ่ะโอจัดหนักจัดเต็มให้นะครับรถเริ่มเหลือน้อยนะ อัปเดตปัจจุบันเนี่ยก็จะมีทั้งหมดนะครับ3สีนะครับ สีน้ำเงิน สีขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ สีขาวยังพอมีอยู่นะ สีดำกับสีขาวยังเหลือแค่อย่างละคันนะครับ ต้องรีบทักมานะครับ เดี๋ยวหมดก่อนนะจะบอกให้นะฮะโปรดีๆแบบนี้ ออกรถเดือนนี้มีโปรพิเศษมากมายครับ เดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปโอจะสรุปให้เลยนะครับตามมาได้เลยครับ ครับเป็นไงบ้างครับโหโปรเด็ดๆแบบนี้นะ ชอบโปรเด็ดๆแบบนี้นะครับ ติดต่อเบอร์โอได้เลยนะครับ สแกน QR Code ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 0969675411 นะครับ โอย้ำอีกทีนะ มี 3 แบบให้เลือกเลยนะ 1 เลย ฟรีดาวน์ 2 ชุดแต่งรอบคันนะครับ แล้วก็ 3 นะครับ ดอกเบี้ย 0%อยากได้แบบไหนบอกโอได้นะ ที่โอรีวิวเต็มๆนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ เหมือนแนว Raptor เลยนะฮะ แล้วก็อะไรเพิ่มเติมเนี่ยโอจัดให้ได้โอจัดให้ได้หมดนะครับ แต่ในส่วนของยางโอกระซิบบอกว่าเดี๋ยวดูราคาทุนให้แล้วกันเนาะ ยางนี่หนักหน่วงนะครับ ยางแบบว่าคุณภาพสูงมากนะครับ ดูในรีวิวได้นะครับ สำหรับวันนี้โอขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า EP หน้าโอมาเจ้าตัวไหนนะครับ สวัสดีครับผม ชุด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  ชุด นี่เลยฮะ ได้ไหม แชมป์ครับโอ้โหหล่อมากหล่อมาก จัดหนักให้ลูกค้าครับจัดหนักให้ลูกค้าครับ จะได้แบบไหนบอกครับจะได้แบบไหนบอกวู้ ฮิว ฮิว